พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ 310 แผนการของติ้งกัวกง ติ้งกัวกงมองไปยังอันหลิงเกอในใจพลันบังเกิดแผนการบางอย่างขึ้นมา ภาพเด็กหรรษาเป็นหนึ่งในภาพมีชื่อเสียงที่สุดของอาจารย์จางเขายังมีโอกาสเห็นเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นแต่อันหลิงเกอสามารถวาดเลียนแบบได้อย่างไร้ที่ติเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าในมือของอันหลิงเกอต้องมีภาพของจริงอยู่ สำหรับติ้งกัวกงที่หลงไหลในภาพวาดแล้วข่าวนี้ย่อมสำคัญกว่างานวันเกิดของตน เขาจึงหัวเราะออกมาเสียงดังและพยายามทำให้ตนดูเป็นคนใจดีและเป็นกันเองมากที่สุด เจ้าเป็นบุตรีของท่านโหอันใช่หรือไม่ เขาถามออกมาแสดงให้เห็นว่าจดจำอันหลิงเกอได้ ตอนนั้นเรื่องที่อันหลิงเกอคิดค้นยารักษาโรคระบาดและช่วยชีวิตราษฎรมากมายเอาไว้ได้เป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งต้าโจว อีกทั้งฮ่องเต้ยังพระราชทานรางวัลโดยการแต่งตั้งนางเป็นหมอหญิงและอนุญาตให้นางสามารถเข้าออกวังได้อย่างอิสระ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ติ้งกัวกงจำนางได้ดี อันหลิงเกอพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจากฟังติ้งกัวกงกล่าวต่อไปว่าข้าเห็นภาพของเจ้าที่วาดเลียนแบบได้มิเลวเลยหากมิใช่เพราะข้าเคยเห็นภาพของจริงมาก่อนก็คงคิดว่านี่เป็นภาพของจริงจากอาจารย์จางเสียแล้ว เขาหัวเราะออกมาใบหน้าแฝงไว้ด้วยความเกรงใจขณะที่ถามมิทราบว่าข้าขอดูภาพของจริงที่เจ้ามีอยู่ได้หรือไม่ ตอนนั้นเขาอยากซื้อภาพนี้มาเก็บไว้แทบตายแต่เจ้าของภาพเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็มิยอมขายให้บอกว่าภาพของอาจารย์จางมีความหมายกับเจ้าของมาก แม้ว่าเขาจะหลงไหลในภาพวาดมากเพียงใดก็ตามเขามิมีทางไปบังคับแย่งชิงของรักของหวงของผู้ใดเด็ดขาดแม้ภายในใจรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากตอนนั้นเขาจึงเลิกหวังและมิอยากได้ภาพนี้มาครอบครองอีก แต่บัดนี้ภาพมาตกอยู่ในมือของจวนโหอันแล้ว จิตใจที่นิ่งสงบมานานของติ้งกัวกงจึงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สิ่งที่อันหลิงเกอต้องการคือความปรารถนาอันแรงกล้าที่อีกฝ่ายมีต่อภาพนี้จึงทำให้แผนการขั้นต่อไปของนางสำเร็จลุล่วงได้ นางทำท่าทางลำบากใจและมีสีหน้าครุ่นคิดผลงานจริงของอาจารย์จางแม้อยู่ที่จวนโหแต่ที่จริงมิได้อยู่ในมือของข้าน้อยเจ้ากะหากท่านติ้งกัวกงอยากดูก็ต้องลองถามหลี่อีเหนียงแล้วเจ้ากะ หลี่อีเหนียงเป็นผู้ใดอีกเล่า คิ้วของติ้งกัวกงขมวดขึ้นทันทีและเมื่อมองไปตามสายตาของอันหลิงเกอก็เห็นหลี่ซื่อที่กำลังนั่งอยู่ตรงนั้นนอหลี่ซื่อที่อยู่ๆถูกกล่าวถึงขึ้นมาจึงเกิดอาการตื่นตระหนกทันที เมื่อนางเห็นสายตาอันลุกโชนของติ้งกัวกง นางก็รู้สึกคล้ายกำลังโดนจดจ้องอยู่ นางรีบตอบออกไปด้วยเสียงตะกุกตะกักคุณหนูใหญ่ภาพนี้เจ้าเป็นคนวาดเลียนแบบท่านติ้งกัวกงอยากเห็นภาพของจริงเจ้าก็ไปนำมาให้ท่านติ้งกัวกงดูเองข้าตัดสินใจแทนเจ้ามิได้หรอก เพราะอันหลิงอีทำร้ายอันหลิงเกอมิสำเร็จจนทำให้ติดกามโรคเสียเองหลี่ซื่อจึงรู้สึกเกลียดอันหลิงเกอมากถึงขั้นเข้ากระดูกดำทำให้คำที่กล่าวและน้ำเสียงดูแปลกพิกล แต่อันหลิงเกอหาได้สนใจท่าทีของนางยิ่งท่าทีของหลี่ซื่อในตอนนี้ดูแย่มากเท่าไรก็ยิ่งมีประโยชน์ต่อนางมากเท่านั้น หลี่อีเหนียงตัดสินใจแทนข้ามิได้ก็จริงแต่เรื่องนี้จำเป็นต้องให้ท่านอนุญาตเสียก่อน น้ำเสียงของอันหลิงเกิดกระจ่างใสดวงตาที่มองไปยังหลี่อีเหนียงเปล่งประกายระยิบระยับสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในดวงตาคู่นั้นคือคลื่นลูกใหญ่พร้อมโหมกระหน่ำแต่มิมีผู้ใดสามารถมองเห็น ภาพนี้เป็นภาพที่ท่านแม่ซื้อเอาไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่ต่อมาถูกเก็บรวมไว้กับสินเดิมในห้องเก็บสมบัติและกุญแจของห้องนั้นก็อยู่ในมือท่านท่านติ้งกัวกงอยากเห็นภาพจริงข้าย่อมต้องถามท่านก่อน หลี่ซื่อหน้าซีดขึ้นมาทันที ในที่สุดนางเพิ่งเข้าใจวัตถุประสงค์แท้จริงของอันหลิงเกอ มีหน้าเล่าวันนี้อันหลิงเกอทำตัวสงบเสงี่ยมและอ่อนน้อมกว่าปกติที่แท้ก็ขุดหลุมไว้เพื่อให้นางตกลงไปนี่เอง กุญแจห้องเก็บสินเดิมของฮูหยินใหญ่อันอยู่ที่นางจริงตอนที่อันหลิงเกอถามนางเรื่องห้องนั้น นางให้อันหลิงเกอไปเพียงโฉนร้านล้านและโฉนดที่ดินอย่างไรเสียโฉนดอยู่ในมือนางก็หาได้มีประโยชน์อันใดมิสู้ใช้มันเพื่อกันอันหลิงเกอออกไปและจักได้เลิกยุ่งกับนางเสียที ส่วนของที่มีค่าจริงๆอาทิของโบราณภาพวาดและอัญมณีล้วนถูกนางเก็บไว้ในห้องและกุญแจก็มีเพียงนางคนเดียวเท่านั้นได้ครอบครอง ตอนนั้นนางคิดว่าอันหลิงเกอยังเด็กจึงไม่รู้เรื่องอันใดหลังจากฮูหยินใหญ่อันสิ้นลมคนที่ดูแลร้านพวกนั้นก็มีฟังคำสั่งอีก นางที่เข้ามารับช่วงดูแลร้านต่อก็ไร้ความรู้มีเพียงมิได้ประโยชน์อันใดจากร้านพวกนั้นกลับต้องใช้คนจำนวนมากเพื่อไปดูแลอีกต่างหาก แต่ผู้ใดจักคิดกันว่าที่แท้อันหลิงเกอยังมีแผนสอง สายตาของหลี่ซื่อกวาดมองไปโดยรอบจึงได้เห็นสายตาดูถูกเหยียดหยามหลายคู่จ้องมายังนาง หากกล่าวตามหลักแล้วนางเป็นเพียงอนุภรรยาคนหนึ่งเดิมมิมีสิทธิ์มางานเลี้ยงของจวนติ้งกัวกงด้วยซ้ำแต่สถานการณ์ของจวนโหวอันแตกต่างที่ตำแหน่งของฮูหยินใหญ่อันว่างมาหลายปีและนางก็เป็นผู้ดูแลเรื่องภายในจวนมาโดยตลอดแม้ไร้ศักดิ์เป็นหูยินหินแต่ในสายตาของผู้อื่นก็ถือว่าเป็นนายหญิงของจวนครึ่งหนึ่งแล้ว นางจึงสามารถมาเข้าร่วมงานที่แม้แต่เว่ยซื่อยังมิมีสิทธิ์เข้าร่วม นางพยายามมาเป็น10 ปีจนสุดท้ายก็สามารถสร้างฐานอำนาจบารมีฮูหยินที่ไปมาหาสู่กับนางก็มีมิน้อยทว่าคนพวกนั้นส่วนใหญ่เป็นคนที่เหมือนกับนางหากมิใช่อนุที่ถูกแต่งตั้งเป็นภรรยาเอกในภายหลังก็มักเป็นคนที่ได้มาเป็นภรรยาเอกคนที่สองต่อจากภรรยาเอกที่ตายไป ดังนั้นคนที่สามารถมาร่วมงานวันเกิดของติ้งกัวกงได้ส่วนใหญ่จักเป็นฮูหยินที่มีตำแหน่งภรรยาเอกอย่างถูกต้องแต่เดิมพวกนางต่างก็รังเกียจเหล่าอนุอยู่แล้วเมื่ออหลิงเกอกล่าวเช่นนี้ยิ่งทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทันที ช่างน่าสงสารเป็นถึงคุณหนูใหญ่แห่งจวนโหทว่าแม้แต่ภาพของมารดาก็ยังตัดสินใจเองมิได้อนุคนนี้มีอำนาจมากเกินไปแล้ว มิเพียงแค่นั้นเพราะข้ายังได้ยินมาอีกว่าอนุหลี่ให้คนคอยกลั่นแกล้งคุณหนูใหญ่ตลอดหากมิใช่เพราะคุณหนูใหญ่ฉลาดหลักแหลมจนคิดค้นยารักษาโรคระบาดจนได้รับพระราชทานรางวัลจากฝ่าบาทหลักก็อนุพัญญาที่โหดร้ายเช่นนี้มิรู้ว่าคุณหนูใหญ่จักโดนกลั่นแกล้งมากเพียงใด ฮูหยินเหล่านั้นจากเดิมจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเบาๆแต่เมื่อมีคนเห็นด้วยเพิ่มขึ้นเสียงกระซิบก็กลายเป็นเสียงอึกทึกขึ้นมาทันที หลี่ซื่อที่นั่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกราวกับว่าเก้าอี้มีหนามแหลมคมโผล่ขึ้นมาทิ่มแทงมิว่าเปลี่ยนอิริยาบถอย่างไรก็รู้สึกมิสบายอยู่ดี คำวิจารณ์จากผู้คนโดยรอบเป็นเหมือนฝ่ามือที่ตบบนใบหน้าของนางครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้ใบหน้าของนางในตอนนี้แทบเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำอยู่แล้ว นางถึงกับมิกล้าหันไปมองสายตาดูถูกพวกนั้นอีกเพราะมันทำให้นางได้รู้แจ้งแก่ใจว่าอนุพัญญาเยี่ยงตนมิมีวันสามารถเข้าไปอยู่กับเหล่าภรรยาเอกที่แท้จริงได้ ทว่าการที่อันหลิงเกออยากทำให้นางอับอายต่อหน้าผู้คนนางจักยอมให้เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร หลี่ซื่อกระพริบตาปริบๆแซงทำเป็นตกใจกับสิ่งที่ได้ยินที่แท้ภาพนี้ก็อยู่ในห้องเก็บสมบัติด้วยหรือนี่แหมคุณหนูใหญ่ช่างความจำดีเสียจริงข้ากลัวว่าจักทำให้ของภายในห้องเสียหายจนมอบให้คุณหนูใหญ่ในวันแต่งงานมิได้จึงปิดห้องนั้นไว้ตลอด หมายความว่าห้องนั้นมีเพียงนางเป็นคนดูแลในอนาคตก็จักมอบคืนอันหลิงเกออยู่แล้วทั้งยังปิดห้องไว้ตลอดอันหลิงเกอไปเห็นภาพนั้นได้อย่างไร
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ